เดินมาเอาน้ำอีกรอบหนึ่ง เมื่อกี้เอาข้าวไปให้แล้วรอบหนึ่ง เอาน้ำไปให้เขาเล่นน้ำ เขาชอบเล่นน้ำ รู้สึกว่าลูกหมาจะหายไป2ตัว เหลือ5ตัว ไม่รู้ว่ามีคนอุ้มไปหรือเปล่า อันนี้เขาปลูกกล้วย แดดร้อนวันนี้แดดร้อน ชอบเล่นน้ำอ่ะ เขานอนในอ่างน้ำ เลยต้องเอาน้ำมาเพิ่ม <coughs> อิ่มหรือยังลูก ไปแม่ไปเอาน้ำมาให้อีก ไม่มีอะไร อันนี้เป็นน้ำ นี่น้ำ น้ำ <laughs> ข้าวติดตา ติดตาติดจมูก ลูกหมา สี อุ้ย น้ำกินน้ำอ่ะ กินน้ำ อย่ากัดสิ ร้อน เอ๊ะ ทำไมลูกหมาหายไปอ่ะ หายไป2ตัวเนี่ย นี่ น่าจะมีคนอุ้มไป ไอตัว อวบๆอ้วนๆน่ารักน่ารัก หาย นี่เหลือ เอาครอบไว้ครอบไว้ ครอบไว้ลูก แมงวันตอม เทเมื่อกี้เนี่ยลงไปนอนแล้ว ร้อน รู้สึกว่า ไม่เข้ามานอนในนี้ น่าจะร้อน เพราะว่าผ้าไม่ยับเลยอะปูไว้อะ ปูผ้าไว้ไม่ยับเลย <laughs> ร้อน เมื่อวานมาขึงผ้าใบ เพราะว่าเห็นครึ้มๆเหมือนฝนจะตก เอ๊ะ หายไปไหนสองตัวเนาะ มีคนเอาไปเลี้ยงหรือเปล่า เอาตัวที่น่ารักไปด้วย ตัวสีแบบเนี้ย แต่ว่าขนเขาจะพองๆ น่ารักกว่านี้ หนุนแม่มาแล้ว ตัวแม่มาแล้ว เอาไปให้แม่เขากิน อ่ะลูกอ่ะ เอาไปให้แม่เขากิน อุ้ย มุดป่า อึ๊บ อ่ะลูกอ่ะ อันนี้ นี่ ติ๊ดติ๊ด อ่ะลูกอ่ะ มุด ผ้าอะไรมา ก้มก็ปวดหลัง แก่แล้วก็ไม่มีอะไรดีละ เหนื่อยง่าย <laughs> เอา เดี๋ยวเอาน้ำเทไว้ ไอ้ตัวดำก็ชอบลงน้ำ ฝนคงไม่ตกอ่ะ อุตส่าห์เตรียมไว้รองน้ำ นี่ก็ฝนจะตก อุ๊ย นี่ก็ฝนจะตก เอาตรงไหนลูก ตรงนั้น เดี๋ยว เดี๋ยว แม่ล้างก่อน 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 เออ ล้างก่อนลูก มันเปื้อน เอาไว้ตรงนี้แล้วกันนะ หมดแล้ว วันนี้เอาน้ำมาสองถัง เฮ้ยร้อน หนึ่ง สอง สาม นู่นอยู่นู่นอีกสอง ห้าตัว หายไปสองตัว <laughs> ตอนนี้ชอบลงน้ำตอนนี้ เอาไว้ให้ลงน้ำเลยนะลูก นี่มานอนนี่มา